มีทุกข์เราก็สามารถจะแผ่เขาได้เลยไง แผ่
อืม
เห็นเห็นเขามีทุกข์เนี่ยมีความรู้สึกเขาแผ่ไป
ครับ
แผ่ไปปล่อย พิจารณาบ่อยๆอธิษฐานบ่อยๆมันก็เป็นอย่างที่เราแผ่เป็นอย่างที่เราอธิษฐานเป็นอย่างที่เราคิด
อ๋อ
ใช่ไหม
คือครับ คือเราบริกรรมอยู่ตลอดเวลา ส่วนมากเอาบุญอยู่กับเรา เรานึกคิดอะไรแผ่อะไรให้ใครมันไป
ใช่ ทีนี้ทุกพิสูจน์ได้แล้วเนี่ย
ครับ
ว่าเออมันจริงว่ะมันได้จริงๆละแล้วทุกจะเลิกไม่เอา
อืม เพราะเป็นประโยชน์
ไม่มีเลิกละ
ครับ
นานเข้าอายุมากขึ้นมากขึ้นเพียงแต่ตู้อธิษฐานใครเห็นข้าพเจ้าเห็นรูปนามข้าพเจ้าคือผู้ที่มีโชค คือผู้ที่มีลาภคือผู้ที่ต้องอยากได้ยศก็ได้อยากได้ลาภก็ได้ อยากได้ส้มตำก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้อะไรประมาณนี้แหละ
ครับ
ก็ทดลองดูดิ เราไปไหนมาไหนเนี่ย มันได้อย่างที่เรา อธิษฐานไหม
อืม ครับ
ถ้าไม่ได้แสดงว่าไม่ใช่เรื่องของเขาเราเรื่องของเขา
<laughs>
มันมีขึ้นกรรมที่เขาปิดบัง
ครับ
อยู่
อยู่ อืม
ต้องฝึกมา กี่ปีแล้วล่ะ หลายปีแล้วนะ
ครับ
สักสิบปี ยี่สิบปีไปเนี่ย มันก็จะมีความรู้ไปเรื่อยๆรู้ว่าว่าสวดเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรไหม ไม่ต้องเรียน
ไม่ต้องเรียน
โลกไม่ต้องเรียน
ครับ
สวดมนต์นี่ก็ มีทุกอย่างนะ
อืม สวดมนต์มีทุกอย่างทั้งทางโลกและทางธรรมเนี่ย
ถูก มีทุกอย่าง อยากได้อะไรอ่ะ ตัวอยากได้อะไรอ่ะ
ทำไมสวดมนต์ถึงมีทางโลกด้วยครับ
อ้าว ก็ในบทพุทธมนต์น่ะอย่างบารมีหลวงปู่เนี่ย ท่านยังไม่ได้รวมอ่ะ
พระสงฆ์
บารมีของพระสงฆ์ที่เป็นปรารถนาเป็นพุทธเจ้าเป็นพระปัจเจกอ่ะ มันยังอยู่ในโลกเนี่ย ใช่ไหม แล้วก็เอามาเป็นประโยชน์ได้ไง
ครับ
ท่านให้ไหมล่ะให้
อืม
ถ้าเรามาเป็นประโยชน์เพราะว่ามันเอื้อประโยชน์กันในอนาคตไง
เอื้อประโยชน์กันในอนาคต
ใช่ในอนาคตในเวลาท่านอธิษฐานอะไรนะ
ก็คือยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่
เราอยู่พรหมอยู่สวรรค์อะไร <laughs> เราไม่มาไม่ได้หรอกตุ
อืม ครับ
ถึงอยู่เป็นมนุษย์เนี่ยเราก็เห็นแล้วเราช่วยท่านไม่ได้ไม่ได้ มันต้องช่วยมันเป็นความผูกพัน ผูกพันกระแสของบุญไง
อืม ก็ผูกพันกันในกระแสของบุญ
ใช่
ที่เคยเกี่ยวข้องเคยช่วยเหลือกันมา
ถูก
อืม อ่าอันนี้เขาถามเรื่องของพญาครุฑกับพี่ยักษ์นะครับหลวงตาว่า ทำไมถึงมีคนบอกว่าเขาไม่ถูกกันและสามารถห้อยบูชา
ไปเชื่อเขา
พร้อมกันได้ไหม
ไปเชื่อเขาได้ยังไงเรา
ครับ
เขาเป็นเทวดาเขาไม่ถูกกันได้ยังไง
อืม
ไอ้ที่ไม่ถูกกันกับลูกน้องเขา
ลูกน้อง
ลูกน้องเขาไงนกตัวใหญ่ๆมันก็กินกินงูกินอะไรไป
ครับ
ใช่ไหมงูตัวใหญ่ๆมันก็กินนกไป นั่นลูกน้องของพญาครุฑเขาคือนก
ครับ
ลูกน้องนาคก็คืองู เข้าใจไหม
อ๋อใช่ครับ
ตัวเขานะเป็นเทวดา
ครับ
เขาจะไปถูกกันได้ยังไงตุ
อ๋อ
เทวดายังไม่ถูกเลยอารมณ์โกรธยังต้องเกิดเลยฮะ
คือโกรธปุ๊บตกมัน
โกรธ เกิดนะฮะ
ครับ
เพราะอยู่ในภูมินั้นไม่ได้แล้ว ภูมินั้นเป็นภูมิที่เสวยบุญ เราแผ่บาปขึ้นไปสวรรค์ได้ไหม ไม่ได้ ไปด่าเขาก็ไม่ได้มันไม่ถึงเขากำลังเสวยบุญอยู่
ครับ
เหมือนเรา แผ่บุญลงข้างล่างเนี่ยมันลงได้ไหมมันลงไม่ได้ เพราะเขากำลังเสวย
อืม
คลื่นไม่ดีอยู่ไง เหมือนเวลาเราคิดดีอ่ะ ไอ้สิ่งที่ไม่ดีมันก็ไม่มา
ครับ
เหมือนกันนั่นน่ะ โลกมันอยู่ตรงกลางไง โลกมีทุกคลื่น คลื่นของวิญญาณก็มีคลื่นสุขกับทุกข์กันนะ <laughs> สุขกับสุขแบบ แบบอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดไปโน่นน่ะ
ครับ อืม
ทุกข์ก็คืออย่าง อย่าง อย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดเดี๋ยวละเอียดโน่นน่ะข้างล่างโน่นน่ะ
ครับ โอ้
โอ้โน่นน่ะ อะไร โลหะกุมพีเลยไปเรียกอะไรนะ โลกันนรกนั่นน่ะ
การตนรกครับอืม
ประมาณนั้นแหละ
หลวงตาถึงไม่ให้พวกเราทนอยู่ในความทุกข์
แม้แต่นิดหนึ่ง ก็อย่าไปบันทึก สิ่งที่ไม่ดี
ครับ
ท่านบอกให้รีบเปลี่ยน
อืม
มันเป็นอันตรายกับ ธาตุขันธ์ จิตมันควบคุมอยู่นะแม่
ครับ
แต่จิตมีทุกข์เนี่ยธาตุมันมีทุกข์ไหม มี
อืม
และไอ้ความทุกข์ที่มนุษย์ทิ้งไว้แถวนั้นมันไม่มาเป็นไปไม่ได้หรอก
ครับ
การจะทรงอารมณ์ให้ดีมันก็อยู่กับพระไงอยู่กับพระอยู่กับการสวดมนต์บ่อยๆอยู่กับการพิจารณาบ่อยๆไง อยู่กับการแผ่เมตตาบ่อยๆก็ทำบ่อยๆอ่ะ
อืม ครับ
ไม่ใช่แม่นั่งแล้วค่อยทำนะไม่ใช่
ต้องทำตลอด
ก็ยืนเดินนั่งนอนไงตุนั่งรถไปไหนก็ ดูดิแผ่ไปดิสวดไปดิ
อ๋อนึกขึ้นได้ก็ทำเห็นก็ทำเลย
ใช่ ใช่
ไม่ต้องตั้งท่า
ไม่มีไม่มีท่าหรอก
ครับ
เพราะท่านบอกเองมีท่าไม่ดีหรอกนะเพราะเองตายเองไม่มีท่าอะไรหรอก
<laughs> ครับ
เพราะไม่รู้เองจะตายท่าไหนอะไรจัง
อ๋อ แล้วอย่างที่เขาเล่ากันว่ามนุษย์หรือคนเราจะมีอายุสั้นลงเรื่อยๆนะครับหลวงตา
ใช่ถ้าเกิดทำไม่ดีเนี่ยสั้นลงทุกทุกวัน
อ๋อ
เอาเอาง่ายๆเลยเพื่อนหลวงตาเนี่ยเอา
ครับ
มันตายไปทีละคนนะ เพราะอะไรอ่ะ เลิกสมัยอยู่ด้วยกันเนี่ย เลิกเลิกงานก็กินเหล้า
ครับ
กินแล้วก็เที่ยว
อืม
เที่ยวบาร์เที่ยวโน่นนี่นั่นเกือบทุกวัน
ครับ
อายุไม่เกินห้าสิบหกสิบตาย
อ๋อ
สั้นไหม
ครับ
ทำเองไหม เห็นชัดๆเลย <laughs> บางคน สามสิบแค่นั้นเองสามสิบกว่า
ครับ
เข้างานเท่ากันเนี่ยมันกินเหล้าทุกวัน
อืม
กินเหล้าจนไปหาหมอหมอบอกจะหยุดนะ
ครับ
อีก เดือนเดียวเนี่ยถ้าไม่หยุดตาย
อืม
มันก็หยุดไม่ได้มันก็ต้องกิน
ครับ
มันกินมันก็ตาย
อืม
มันกินเหล้าไม่ได้มันก็กินเบียร์มันก็เหมือนกันนะ เวลามันตายแล้วโอ้โหมันเหม็นนะตุ๊ เพราะข้างในมัน
มีแต่ของเสีย
มันตายหมดแล้วไงข้างในอ่ะ
ครับ
กินเหม็นมากเลยขึ้นไป
อืม
วางดอกไม้เนี่ยโอ้โหโคตรเหม็นเลย
อืมเหมือนที่เขาว่าอายุไขเฉลี่ยอย่างเมื่อก่อนอาจจะเป็นร้อยปีตอนก่อนหน้านี้อาจจะเป็นแปดสิบตอนยุคปัจจุบันอาจจะเหลือหกสิบห้า
ถูก มันจะถ้าเป็นอย่างนี้เรื่อยๆอายุมนุษย์ก็จะลดลงเรื่อยๆไหนจะอุบัติเหตุนั่ง ไหนจะภัยธรรมชาตินั่งไหนมนุษย์จะฆ่ากันนั่นไหนจะโรคระบาดมั่งไหนจะทำร้ายตัวเองนะอารมณ์ไม่ดีนั่นแหละ
โดยวัตถุเจริญ
ใช่ มันก็ ลดลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆเนี่ยทีนี้เราก็หลอกให้เขาสวดมนต์
อ๋อ
อย่างน้อยๆมันก็
ครับ
อายุยืนขึ้นมั่งแหละ
มันก็ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่กลัวที่มีความเชื่อก็จะหันมาสวดมนต์ปฏิบัติธรรม
ใช่
อืม
ถ้ามีความเชื่อเขาก็ต้องสวดแหละ
ครับ
เขาก็ต้องห่างจากความรู้สึกไม่ดี
ถ้า
พยายามห่างไง
พยายามห่าง
พยายาม ห่างบ่อยๆบ่อยๆมันก็ชินนะไม่สนใจหรอก
ครับ อืม
ใครจะดีไม่ดีมันไม่สนใจหรอกสวดมนต์อย่างเดียว
ครับ
สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญจิตเป็นบุญ
ทำจิตเราให้เป็นบุญใครจะยังไงก็เอาไว้ก่อน
ก็จะก็อย่าไปยิ่งยุคนี้อย่าไปนะเนี่ย ยุคนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงเนี่ย ต้องห้อยพระไว้นะเนี่ยใครมีญาติมีเยิดนะ
ครับ
อย่าไปในที่ชุมชนเยอะๆนะ
อืม
มันจะพากันตายเป็นหมู่
ที่ที่คนเยอะๆที่ที่จัดงาน
ใช่ ใช่ ยิ่งอยู่ใน
อ๋อ
สถานที่ที่มัน
อะโคจร
ประมาณนั้นนะไม่น่าเข้าไปนั่นน่ะ
ครับ อืม
หลบๆซะ อย่าเข้าไป
ลักษณะอย่างนี้คือ ที่ว่ากรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมลักษณะเดียวกัน
ดึงไปหากัน
ครับ อืม เหมือนเราก็ดึงกันมาวัดมานั่งสวดมนต์กันเป็นกลุ่ม
ใช่ เราก็ดึงกันมาเนี่ย
อืม ครับ
ใครต่อได้ก็ต่อใครต่อไม่ติดก็ ช่วยอะไรไม่ได้
อ๋อ ครับ
เอามาแล้วก็เจอกันแล้วสมัยอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยใครไปกราบท่านปั๊บท่านให้พระองค์หนึ่งเลย <laughs> ให้
แนวทางการปฏิบัติ
ใช่แผ่นพับแหละแต่สมัยก่อนไม่ใช่แผ่นพับมันเป็นกระดาษแผ่นเดียว
ครับ อ๋อ
ตั้งแต่พุทธังชีวิตตังมาโน่นน่ะพอตอนนั่งสมาธิ
ครับ
มานั่งสวดมนต์จิตก็อยู่กับพระก็จะเขียนไว้จิตอยู่กับพระอยู่กับบทสวด อยู่กับหลวงปู่ อยู่กับการแผ่เมตตาอะไรกันนะเขาก็เขียนข้างหลัง เป็นแผ่นๆเอาเอง
แผ่นกระดาษ
ห่างจากโลกมั่งท่านบอก กลับมาจากที่มาก็สวดมนต์ไหว้พระมั่งก่อนนอนตื่นนอนก็สวด
ครับ
ท่านก็แนะนำไป
อืม
ใครสวดก็ได้ใครไม่สวดท่านก็ไม่ว่าอะไรพอมันไปแล้วเนี่ยท่านก็บอกข้าก็หมดหน้าที่มันแล้ว
หน้าที่มีแค่นี้
ใช่
ครับ
หน้าที่มีมีแค่บอกมัน
ที่เหลือใครจะไปต่อมากต่อยาว
มันอยู่ที่เขาแล้ว
ครับ
ไม่ใช่อยู่ที่ไม่อยู่ที่หลวงพ่อแล้ว ก็อย่างเงี้ยอยู่กับท่านอย่างเงี้ย ท่านก็แนะนำอย่างเงี้ยทุกคนแหละ
อืม
บางคนมาขอของดี ขายของท่านบอกนี่เนี่ยของดีแหละ
ครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิดีที่สุดละ
<laughs>
มันก็ยังเถียงท่านอีกอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่หลวงพ่อไอ้ของขายดีๆอ่ะ มันก็คงอันนี้ก็เป็น
เป็นพระเป็น
พวกประหลัดขิกพวกโน่นนี่นั่นอะไรน่ะ
ครับ อ่า
ประมาณนี้ไม่ใช่ <laughs> ท่านบอกนี่แหละท่านบอก
อืม เพราะอย่างหน้าที่ครูบาอาจารย์ก็มีแค่บอกทางชี้แนะ ไม่สามารถทำให้ได้
ใช่
ครับ
ท่านก็บอกบางคนทำ ก็ได้ผลนะ บางคนไม่ทำก็ไม่ได้หรอก ทำมั่งไม่ทำมั่งได้มั่งไม่ได้มั่งนั่นแหละ
ครับ อืม
ท่านบอกทำเถอะ เพราะยุคนี้มันอายุมันน้อย มนุษย์ร้อยปี
ครับ
ร้อยปีก็ไม่ถึงหรอกบางคนนะ
อืม เดี๋ยวนี้
ส่วนใหญ่ก็ หกสิบ
เดี๋ยวนี้ร้อยนี่
ใช่ไหม
น้อยมากครับ
เออ จะกระเดือกไปร้อยกว่าเนี่ย
<laughs> ครับ
พันมีสักคนหนึ่งมั้ง หมื่นมีสักคนหนึ่ง
อืม
มันจะสั้นลงทุกวันน่ะถ้าเราไม่ หลอกให้มันสวดมนต์นะ
สั้นโดยการที่ใช้ชีวิต
ใช่ทำลาย
ทำลายชีวิต
อารมณ์ในตัวทำลายเลย
ครับ
ถ้าโลกเป็นแล้วก็ มันเป็นทุกข์ตลอดชีวิตเลย
อื ม
โรคมะเร็งความดันเบาหวานหัวใจเนี่ยโรคประจำเลยเนี่ย แล้วโรคโควิดเนี่ย มันจะไปมันจะไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นหมูเป็นไก่เป็นอะไรมาแล้ว
โลกใหม่ก็จะมาใหม่
อ้าวมันโลกนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละ มันเจริญแล้วเสื่อม
ครับ อืม
มันมีอะไรเที่ยงที่ไหนล่ะ
ครับ
หรือว่าพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้เลยเนี่ย ใช่ไหมสุแผ่นดินก็ไหวทุกวัน
ครับ อืม
ไม่หยุด แสดงว่าโลกนี้มัน ภัยธรรมชาติแน่นอนเลย ไม่ใช่ล้านเปอร์เซ็นต์นะ หมื่นเปอร์เซ็นต์
หมื่นล้าน
แล้วมนุษย์นี่ทำอาวุธกันเนี่ยทดลองกันประจำเนี่ย
ครับ
มันไม่รบกันเนี่ยไม่ใช่
ครับ
ฆ่ากันแน่นอน แล้วไอ้โรคระบาดเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาบาทหนึ่งสองบาทมั่งสามบาทมั่งไม่หยุด
อืม
ระวัง เราก็ต้องระวังนะ ระวังอารมณ์ระวังสถานที่ที่ไป เราอยู่กับพระสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญไปมันก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยอย่าไปเลยทางนี้อย่าไปอย่างเงี้ยอย่ากินอะไรพวกนี้
ครับ
ความรู้สึกมีทุกคนแหละ ถ้าเราฝึกอ่ะ
คือความรู้สึกหรือเซนส์จริงๆเรามีกันอยู่แล้ว
มีทุกคนนะ ไอ้ลางสังหรณ์เนี่ยมีทุกคน
ครับ
อาจจะที่มันหายไปเพราะเราติดวัตถุไง
อ๋อ
ติดโลก
ทางโลกมันปิดบัง
ติดความรู้สึกทางโลก
ครับ
ติดเรียนเรื่องโลก
ติดเรียนเรื่อง
โลกทุกวันนี้มันไม่ใช่ขาวที่หาขาวยาก มันเทาๆดำๆนู่นน่ะมันมัวมัวนู่นน่ะ
อืม
ใช่ไหมอย่างตู้จะไปทำธุรกิจเนี่ยตู้ต้องกลมแล้วล่ะ
ครับ
ตู้ไปมีเหลี่ยมไม่ได้หรอก เหลี่ยมมันก็ยังจับได้ถ้ากลมนะเนี่ยเขาจับไม่ได้
ไม่งั้นอยู่ไม่รอดในสังคม
ไม่รอด
ครับ เพราะทุกคนก็ต้องดิ้นรนเอาตัวรอด
ใช่
เพื่อให้มีทรัพย์
เพื่อวัตถุ
เพื่อวัตถุ
เจริญทางวัตถุ พอติดวัตถุแล้วก็ไม่เข้าวัดละ
ครับ
มีมีสาวๆสมัยก่อนหลวงตาอยู่กับท่านนะ อยากจะรวย บนกับเราท่านบอกอยากจะรวยหนูอยากจะรวย ท่านบอกเออถ้าข้าทำให้เองรวยเนี่ยจะเข้าวัดไหม โอ้แน่นอนหลวงพ่อเข้าแน่นอนบอก
ครับ อืม
พอมันไปแล้วท่านก็บอกข้าไม่เชื่อมันหรอก ไอ้พวกนี้ มันมีมันก็หายวับไปกับตาแล้ว
มีคนเฒ่าคนแก่บอกว่าห้ามห้อยพระเป็นเลขคู่มันจะไม่ดีครับ
ฮะ คนแก่ที่ไหน
บอกห้ามแบบเป็น
แก่แก่เกินไปแล้วมั้งนะ พระในห้อยกี่องค์ก็คือพระไงโจ
ครับ
ไม่ใช่ขี้ไม่ใช่คู่อะไรพระก็คือพระ ยิ่งเราถึงพระองค์แรกนะพุทธเจ้าเราเราไม่ต้องห้อยหรอกพระ หลวงพ่อท่านบอกไว้บอกถ้าเองถึงพระองค์แรกเลยนะ เองไม่ต้องห้อยละพระเนี่ยถ้าเองยังไม่ถึงเมื่อไหร่เองอย่าทิ้งพระ
ครับ อืม
อย่าไปเชื่อเขาทุ
<laughs>
ประเภทว่าเออต้อง วันจันทร์ต้องห้อยองค์นี้วันอังคารต้องห้อยองค์นี้นะหรือไม่ก็คนเกิดปีนี้ต้องไปโน่นนะกราบที่โน่นนี่นั่น
ครับ อ๋อ วันนี้ต้องใส่เสื้อสีนี้
ใช่
วันพุธห้ามตัดผมอย่างเงี้ย
ใช่ คือมนุษย์หลอกมนุษย์ด้วยกันไง ถ้าหลอกได้ก็รวยล่ะ
อืม
อ้าวก็จริงไง
เพราะทุกอย่างสิ่งพวกนี้มนุษย์เป็นคนตั้งขึ้นทั้งนั้น
ถูกต้องเลย
มันก็เพิ่งมีมาแค่ไม่กี่ปี
ก็ผีหลอกผีไง
ครับ
เราเป็นผีหรือเปล่าล่ะถ้าเราเป็นผี มนุษย์หลอกเราไม่ได้
หลวงตาบอกว่าให้สวดมนต์ให้จิตมันเหนือเรื่องพวกนี้ไป
ใช่ถูก เหมือนตู้ไปเที่ยวเอา ไปเที่ยวสาวน่ะ
ครับ
นึกว่าตู้จะไปหลอกเขาเหรอ ตู้ไม่รู้หรือว่าเขาจะหลอกตู้
อ๋อ
เออเขาจะบอกเหรอ
ครับ
อืมเสร็จแล้วอ้าวกูหลอกได้แล้วไอ้คนเนี้ย เสร็จเลย
อืมทั้งๆที่ใจเราคิดว่าจะไปหลอกเขาแต่ที่ไหนได้เขาคิดจะหลอกเรา
เออ เออ ถูกพอเขาทิ้งแล้วโอ้ยเขาทิ้งแล้ว
ครับ
นั่นแหะคือหลอกนะ คือผีหลอกผีแหละ
อ๋อ
เหมือนตุ๊กเข้าไปเที่ยวบาร์เนี่ยเอา
ครับ
ใครหลอกใครเอา
อ๋อ ก็ต่างคนก็ต่างหลอกกันนะ
เอาก็ผีหลอกผีไง
ครับ อืม ถ้าไม่อยากโดนหลอกนะครับหลวงตา ทำยังไงให้เท่าทัน
สวดมนต์ไป
ครับ
พิจารณาไป เข้าใจ เรื่องราวในชีวิต ในความเชื่อในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด มีความเชื่อเรื่องนรกสวรรค์แล้วก็มันพิสูจน์
ครับ
ถ้าไม่เชื่อก็ต้องพิสูจน์ ถ้าเชื่อแล้วก็ไม่ต้องพิสูจน์
อ๋อ
<laughs> อ้าวก็ถูกแล้วไงถูก
ครับ อืม
กูไม่เชื่อเนี่ยอ้าวไม่เชื่อก็เรื่องของมึงก็พิสูจน์ได้นี่ เออมนุษย์นี่ไปได้ทุกภูมิ
ครับ
หลวงพ่อมนุษย์แล้วเนี่ย แต่ถ้าเองตายเองไปไม่ได้นะ
ครับ
ไปตามอารมณ์สุดท้าย
อืม
คลื่นสุดท้ายความรู้สึกสุดท้ายออกจากร่างนั่นแหละไปไหนล่ะ
ครับ
ในโลกวิญญาณเป็นทุกข์กับโลกมนุษย์
อืม
หลังมือเลย
ครับ
หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะไม่ใช่ธรรมดา เพราะงั้นหลวงตาไม่หนีมาหรอก
อ่า ไม่หนีมา
ใช่ไม่หนีมาบวชหรอกครับ
ครับ
เพราะเพราะโลกมันไม่ใช่ของใครหลวงพ่อบอกโลกนี้ไม่ใช่ของใครหรอกของพวกเองหมด ของมนุษย์ทุกคนแหละมนุษย์สัตว์วิญญาณ ไอ้ตำแหน่งในโลกนี้ก็ไม่ใช่ของใครละ ตำแหน่งพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ของใครอีกอะ เพราะฉะนั้น เองอยากได้ตำแหน่งไหนก็ฝึกเอา ฝึกตอนนี้แหละ
ครับ
อย่าหยุดกันแล้วกันพอเองรู้แล้วเนี่ยการเวียนว่ายตายเกิด มันจะไปไปกลัวตรงไหนอ่ะ
พอรู้แล้วก็จะไม่กลัวความตายแล้ว
ไม่ฮะ
ครับ
ตายเมื่อไหร่ก็ได้ตายกูก็เกิดเลยก็ได้ไม่เกิดก็ได้ ไปพรหมก็ได้ไปเป็นเทวดาก็ได้
คือเหมือนมีความมั่นใจในบุญมั่นใจในความดีในสิ่งที่เราทำมาเลยไม่กลัวความตาย
ถูกต้อง ถูก
อืม
อยากอายุยืนยังได้เลยตุ
ครับ
เนี่ยสวดมนต์นี่แหละ บางคน เขาสวดกันสมัยไหนมาแล้วป่านนี้ยังอยู่เป็นมนุษย์อยู่เลย อยู่ตั้งหลายพันปี เอาง่ายๆตุเวลาตุสวดมนต์ภาวนาเนี่ย ตอนนั่งสบายๆเนี่ย จิตมันเบานะ เหมือนไม่มีไม่รู้ไปไหน มันไม่ไปไหนเราไม่อยู่แหละแต่มันมันหยุดไง
ครับ
มันหยุดพัก ก่อนมันจะหยุดมันก็เบาก่อนนะ ก่อนมันจะเบามันก็ต้องคิดโน่นคิดนี่ ใช่ไหมส่วนใหม่ๆเนี่ยคิดแน่นอน คิดไปทางโลกมากก็เปลี่ยนไปคิดแต่ธรรมะ คิดเรื่องบุญอ้าวเนี่ยมันก็บุญเริ่มเริ่มบุญบวกบุญละเริ่มเบาแล้วแต่เนี้ยเริ่มเพลินละ เพลินไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เริ่ม ไม่รำคาญแล้ว
ครับ
เริ่มละ พอเริ่มเบาเริ่มเบาเริ่มนิ่งละ
อืม
เริ่มนิ่ง เริ่มแล้วพิจารณาแล้วมันไปไหน
ครับ
มันนิ่งเป็นพักๆๆไปเรื่อยเริ่มควบคุมธาตุได้แล้ว เลยฐานไปแล้วน่ะ
โอ้
เลยผู้มีฐานแล้ว
เพราะถ้าเกิดว่าจะสวดมนต์ให้มันเบา แบบที่หลวงตาบอก ก็มีตัวช่วยในการทำให้มันเบามันเพลิน หลายอย่างครับ
พระไง
ครับ
พระนี่ไง พระที่ห้อยคอนี่แหละ ตัวเบรกเลยล่ะ เหมือนลมหายใจอะตุ เวลาเข้าบ้านหายใจเข้าลึกก่อน ถ้าเจอเมียขี้บ่นมันก็จะจะงัก มันจะไม่เถียง แต่ไม่ลมนี่ตัวสำคัญ พระเหมือนกัน พอจะเข้าบ้านนึกถึงพระก่อนนะ แผ่วิญญาณแถวนั้น
จะไปไหนจะทำอะไรให้นึกถึงพระนึกถึงหลวงปู่ก่อน
ใช่ นึกถึงพระเพราะพระท่านสว่างอยู่แล้วไง
ครับ
พอเรานึกถึงพระจิตเราก็อยู่กับพระจิตเราก็สว่างไปกับพระ มันสว่างไม่พอ มันไปกับวิญญาณแถวนั้นด้วย
ครับ
วิญญาณแถวนั้น มันก็ช่วยเรา ช่วยปิดปากคนแถวนั้นได้ด้วย
เขาจะได้ไม่ต้องทำบาป
ปิดการกระทำได้ด้วยนะโธ่
ครับ อ๋อ ญาติธรรมบอกว่าตั้งแต่มารู้จักหลวงตาตั้งแต่มาสวดมนต์นะครับชีวิตเขาก็เปลี่ยนเลยอย่างเช่น วันนี้วันศุกร์ก็ต้องรีบกลับบ้านมานั่งฟังหลวงตาแล้วก็สวดมนต์ไม่งั้นป่านนี้ก็ต้องไปเที่ยว สังสรรค์เฮฮาแล้วนะครับ
หลวงพ่อท่านก็หลอกหลวงตาอย่างนี้แหละ
อ๋อ
แต่เองสวดมนต์ไปเถอะเองรวยแน่นอนเลย
ครับ
ถ้ามันรวยยังไงวะหลวงพ่อ ที่แรกคิดคิดคิดแบบ คิดแบบคนปกติธรรมดานะ
ครับ
สวดไปตั้งหลายเดือนเป็นปีแล้วเออก็รวยจริงๆนะ
อืม
เพราะว่าเงินเดือนมัน ไม่ได้ไปใช้อะไรนะ
ครับ
เมื่อก่อนมันต้องแวะเทคแวะอะไรพวกเนี้ย
ครับ
มันเป็นขานเทคนะเขาขายเหล้าขายอะไรพวกนี้
อืม อืม
มันไปกินเหล้า เกือบทุกวัน
ครับ
เงินเดือนมันก็
ก็เหลือเยอะขึ้นอ๋อนั้นไม่เหลือ
ทีนี้เราหยุดเนี่ย
ครับอืม
เรารีบกลับบ้านเนี่ยมันก็เหลือตุ
ครับ
มันไม่รวยได้ยังไงล่ะ <laughs> คิดแค่นั้นแหละไม่ได้คิดว่าเอออนาคตมันจะรวยถึงนั้นนะ
อ๋อ จะ รวย
พอมาสวดนานหลายวันหลายเดือนหลายปีความคิดเริ่มเริ่ม เริ่มคิดมากกว่านั้น
ครับ
คิดน้อยๆทีแรกคิดแค่นี้แหละ
อืม
พอเราสวดไปเรื่อยๆเราคิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆพิจารณาไปเรื่อยๆโอ้ ศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยที่ท่านสอนเนี่ย มันไม่ใช่ธรรมดาแล้ว
ครับ อืม
ไม่ใช่ธรรมดาแล้วเอาไปทำประโยชน์อะไรก็ได้ที่ท่านบอกประจำเนี่ย บารมีข้าในเต็มแผ่นดิน ถ้าใครก็ได้ในโลกมนุษย์เนี่ย จะเป็นวิญญาณจะเป็นมนุษย์ทั้งหลายเนี่ย ขอบารมีข้าไปสร้างกำลังตัวเองไปสร้างบุญเนี่ย ได้เลยท่านบอก
ครับ
เพราะเป็นผู้มีประโยชน์เนี่ย ในอนาคต
อืม
ท่านไม่ให้เป็นไปไม่ได้หรอก
ถ้าขอไปทำความดีไปทำประโยชน์ยังไงหลวงปู่ก็ให้หลวงปู่ก็ช่วย
ถูก เราก็เลี้ยงชีวิตในตรงนั้นแหละ
ครับ
ตรงที่เราทำอ่ะเราก็เลี้ยงชีวิตเดี๋ยวก็ตายแล้ว
ครับอืม อย่างญาติธรรมคนเมื่อกี้เขาบอกว่าสุขภาพเขาก็ดีขึ้นเงินก็เหลือแถมอารมณ์ก็ดีขึ้นเป็นปกติ
ถูก เงินเหลืออ่ะ
ครับ
เหลือก็ไปทำบุญนะ
อืม
เมื่อก่อนมันไม่ค่อยได้ทำเพราะไม่เหลือ เพราะกินหมดไง
ครับ
กินเที่ยวเสาร์อาทิตย์ก็ไปเที่ยว
สุขภาพก็เสีย เงินก็เสียนะครับ
เสียหมด ไปเที่ยวก็ไม่ได้เที่ยวเปล่าๆมันต้องกินอีกแหละ
ครับ
ใช่ไหม กินแล้วบางบางเที่ยวก็มีเรื่องกันมั่ง
โอ้โห
ชกต่อยกันมั่งอะไรประมาณนี้ด่ากันมั่งนะ
อืม
มันก็มีเรื่องอ่ะ
ก็ไปสร้างกรรมอีก
พอเราหยุดมันก็เลยย้อนหลังเข้าไปโอ้ถ้าเราไม่เจอหลวงพ่อเนี่ยป่านนี้ไปไหนเราไม่รู้
ครับ โอ้แค่พิจารณากรรมตัวเองนี่ก็
หยุดได้ก็หยุดท่านบอก
ครับ
ถ้าโลกนี้มันไม่ใช่ของใครแล้วฝึกให้มันรู้จริงๆจังๆจะได้ ในอนาคตการเวียนว่ายตายเกิดมันก็จะ ได้รู้
อืม
ที่ได้รู้แล้ว เราไม่ไปถามใคร
ครับ
อย่าลืมว่าตำแหน่งในโลกเนี่ยไม่ใช่ของใคร
อืม
เรามีสิทธิ์อยู่แล้ว แต่เราครอบครองไม่ได้แค่เอง <laughs> ทุกคนเป็นจักรพรรดิได้หมดแหละ แต่ได้ชาติเดียวนั่นแหละ
ครับ
<laughs> ถ้าจะต่ออีกชาตินึงทำอีก
อืม
ต้องทำเยอะๆไงทำไปเรื่อยๆไงเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยใช่ไหม เออไปหยุดไม่ได้
ครับ
เองจะไปอยู่เป็นนักบวชหรือเป็นฆราวาสหรือเป็นไหนก็ตามเองต้องฝึก
ก็ต้องทำ
ทำ
ครับ
ไม่ทำไม่ได้เลย เพราะมันจะใหญ่จะเล็กจะยากดีมีจนยังไงนะมนุษย์มันก็มี ชีวิตเท่ากัน เท่ากันเลย ตายแล้วเกิดเท่ากัน
ครับ
ความเจ็บความป่วยความสุขความทุกข์ต่างกันตรงไหน
อืม
ไม่ต่างนะ
ครับ
เพราะนั้นอย่าไปยินดียินร้าย กับใคร มีความสุขตัวเองก็พอแล้วเนี่ย
ครับ
มาสวดมนต์ที่หลวงพ่อเนี่ย เย็นๆก็มากางเต็นท์นอนนะ ยึดเลยบังสกุลเอาสักคืนนึง อีมังบังสกุลวัดผมว่าปัญโย อธิฐามิ เช้ามาก็อิมังสละ อธิฐามิ
ครับ
ยกเต็นท์ออกไป เอ้าเขาก็อย่างนั้นน่ะ
ทำไมต้องสละและบังสกุลด้วยครับ
มันเป็น มันเป็น มันจะทำให้เราไม่ติดอะไร เวลาถอดรองเท้าก็สละรองเท้าอธิฐามิ เวลาออกจากบ้านกับ
อืม
สละเมียอธิฐามิสละบ้าน เวลาออกจากรถก็สละรถไง
ครับ
เวลาขึ้นรถกับบางสกุลรถ
อ่า
ใช่ไหมล่ะเออ เอาได้ผลนะตุ
ครับ
เวลาใส่เสื้อผ้ากับ สละ บางสกุล แล้วอาบกับสละแล้วใส่กับบางสกุลเอา
ฝึกให้ไม่ติดอะไรให้ไม่ยึดอะไร
เอาเวลาตายตู้เอาอะไรไปอ่ะ ไม่เอาไปเลย ตัวยังเอาไปไม่ได้เลยเอาไปแต่ใจนะ
ครับ
ใจไม่ติดนะมันก็คือไม่ติดนะ เอาง่ายๆเลยเอา ถ้าใจมันติดเนี่ยมันก็ติดใช่ไหมล่ะเขาบอกโอ้ยกูหนักใจ หนักใจเรื่องอะไรอ่ะไหนจะลูก ไหนจะเมีย
ครับ
ไหนจะแม่ยายพ่อตาลูกเขยอะไรมั่วหมด
อ๋อ
โอ้ก็มึงไปแบกไว้
ครับ
จิตมึงก็ไปติดเอง
อ๋อ
มึงเป็นทุกข์สิ
ครับ
มึงสละดิ ใช่ไหมเวลามึงตายเขาตายกับมึงหรือเปล่าล่ะ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นที่ปรึกษาเพื่อนกัน
ที่ปรึกษาชีวิต
เออมันบอกโอ้ยกูทุกข์ใจทุกข์อะไรล่ะทุกข์โน่นนี่นั่นเอากูมึงไปทุกข์เองอะ
ครับ ครับ
แล้วมึงป่วยแล้วเขาจะช่วยมึงได้ไหม แล้วมึงตายมีใครช่วยเขาได้ไหมไม่ได้เอามึงก็คิดดิ คิดตามความเป็นจริงสิ มึงไปติดทำไมอ่ะ
อืม
เมียมึงก็ไปติด
ครับ
แม้แต่ร่างกายมันยังติดไม่ได้เลย
อืม
แต่ให้ติดความสุข อารมณ์เบาอารมณ์สบาย
ครับ
เวลาตายก็ไปในภูมิที่ดี เวลาจะเกิดก็เกิดเลยก็ได้ไม่เกิดก็ได้ไง นี่พุทธศาสตร์ทุ
อ๋อ
ไม่ใช่อยู่ในหนังสือนะ ไม่ใช่
แล้วอย่างคนที่ทำมามากสร้างมามากทำยังไงไม่ให้ติดในสิ่งที่ตัวเองทำที่ตัวเองสร้างครับ
อ้าว <laughs> ก็คิดสิไม่ของเราเราทำให้ มนุษย์ในอนาคตไงปัจจุบันเป็นอนาคตนะอย่างเนี้ยอย่างหลวงพี่สร้างนะ
ครับ อืม
ใช่ไหมถ้าหลวงพี่ติดก็คือตายแล้วก็ต้องมาอยู่ไง ถ้าหลวงพี่ไม่ติดหลวงพี่ก็ อยู่พรหมหรือหลวงพี่ไม่เกิด สมมติหลวงพี่อยู่พรหมเนี่ยบุญก็จะไปหาหลวงพี่จนวัดนี่จะหมดนะ
อ๋อ
ไม่มีวัดนี่แหละ
ครับ
ไม่รู้ว่าคนซื้อที่ดินอะไรพวกนี้ได้หมดแหละไม่ได้เกี่ยวข้องนะ
อืม
คนที่มาเฝ้าก็คือเราแหละ หลวงพี่เป็นเทวดาเป็นพรหมที่เขาต้อง
ครับ
ก็ต้องดูอยู่แล้ว
อ๋อ
เฮ้ยใครมาอธิษฐานกับหลวงปู่ ใช่ไหม
ครับ
เออพ่อช่วยด้วยก็ช่วย